เก็บอยู่
อืมเอาไว้ซุปเอาไว้หนึ่งใส่ปลา
ไอ้ที่แดงๆนะ
อืมนั่นล่ะ
เออแซ่บ
เขาไปแยกเห็ด
อืม
อืม
เห็ด
ป๊าดกวนซ้อนสองขาดิเด้อหาศพมึงเอ้ย
เออสองขานี่สุกพอเลย
อย่าเฝ้าเฮ็ดหยังเด้อเอาไปให้เขาเบิ่งสู
เออ
ห้องตายไปไว้อันนั้นพุ่นนะ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
อันละไอ้ดอยมันกลับมาหรือยังล่ะ
ดีค่ะมื่อนี้พร้อมห้าพาเขาไปแล้วค่ะหอมมาพอดอกแรกหอมก็สิเอาเลยนี่ เฮ็ดเผิงค่ะเฮ็ดเผิงพุ่นน่ะนั่นดอกหนึ่ง เห็นบ่ดอกตุ่มๆป้าติ่งเพิ่นบอกเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นบอกว่า แม่เบิ่งอย่างงามเลยเพิ่น พุ่นน่ะอย่างงามเลยเอาเพิ่นบอกว่ามัน เออ พุ่นน่ะอย่างงามเลยพุ่นน่ะ ปาดเห็ดขึ้นอยู่อยู่อยู่บ้านเพิ่นได้เนี่ยบ้านเพิ่นน่ะบ้านเพิ่นหอมเอาของมาส่งเพิ่นหอมก็เลย ว่าป้าติ่งเดี๋ยวสิมาถ่ายวิดีโอเก็บเห็ดเด้อเพิ่นก็บอกว่าไปโลดไปหม่องใดมันมีกันนี่ล่ะเห็นขี่เขามาเบิ่งเห็ดไข่เห็ดเห็ดไข่หอมได้หลายแล้วหอมบ่เอาเด้อค่ะหอมสิ หาแต่เห็ดเอกไอเห็ด หาแต่เห็ดเอกหยังก็เห็ดเผิงเด้อค่ะเห็ดเผิงหอมพันได้เลยปีนี้ เดี๋ยวมาหาเก็บเห็ดเผิงสิได้บ่คะเบิ่ง ดีเนาะบ้านเพิ่นอยู่ในป่าเราเห็ดเผิง เห็ดเผิงนี่ หอมได้แค่สองดอก ได้แค่สองดอกเดี๋ยวหอมก็สิ ย่าง ย่างปะ เบิ่ง เพิ่นบอกว่าดอกมันบาน ป่าบ่เก็บดอกว่าซั่น แต่ว่าผู้ใดก็บ่ต้องเก็บดอกบานตัวเก็บดอกตูมตัว อันนี้ยัง กระดูก ไม่ กระดูกอีหยัง อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดบ้านเพิ่นก็หลายเด้อพอละ บ่อยากเว้าเลย ปาดเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเผิงขาลาย ดอกใหญ่แล้วเฒ่าแล้ว แฟนหอมเพิ่นนอนอยู่ในรถ เฮ็ดไข่ นี่อยู่อยู่บ้านเพิ่นนี่ ก็มีเห็ดดีเนาะอยู่ในป่าก็มีเห็ด บ้านเพิ่นอยู่ในป่า นั่นนะ พุ่นน่ะเห็ด มีแต่ดอกเฒ่าๆ เบิ่ง เพิ่นบอกว่าไปโหลดไปหาเบิ่งว่ามีบ่ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวอีก สองสาม อาทิตย์แห่งแต่สิหลายว่าซั่นอันนี้ก็ดอกไงเอาได้บ่เอาได้บ่คะนี่ดอกนี้มันเฒ่าแล้วว่าฝนฝนเริ่มตกแล้วเบิ่งบักเอ่อบลูเบอร์รี่ฝนเริ่มตกแล้วอันนี้เห็ดหยังเอออันนี้เห็ดเหลืองเอาเอาเออเออเออยุงยุงก็หลายหลายเนาะพุ่นน่ะเบิ่งขามันเห็ดเพิงพุ่นน่ะดอกนี้ดอกนี้ก็เอาได้เอองามงามงามฝนลงเริ่มลงฝนฝนเริ่มลงแล้วปอกแปกปอกแปกแล้วดอกตุ่มๆอันนี้เห็ดเหลืองดอกตุ่มๆบ่ต้องไปไกลเลยบ้านเพิ่นนี่ถึงเวลาล่าเนื้อเพิ่นกับแฟนเพิ่นก็ไปล่าเนื้อเบิ่งพุ่นน่ะเห็ดดอกนี้อันนั้นดอกใหญ่ปวดบ่เอาปาดมันเห็ดเหลืองเด้อค่ะเห็ดเหลืองนี่แกงแซ่บแซ่บเด้อค่ะเห็ดเหลืองแกงแซ่บพุ่นน่ะอันนี้อันนี้เฒ่าแล้วดอกหนึ่งเออเออยุงยุงเบิ่งเห็ดดอกนี่เอาได้บ่ยังแข็งแข็งอยู่เลยบ่มีมีดโอ๊ยเฒ่าแล้วอู้อู้อู้อุ้ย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 พนัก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 ปาดหนึ่งหนึ่งสองเห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่งพนักสามดอกเลยเรียงกันไฟไล่ปาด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 เบิ่งยางงามเลยดอกงามงามพนักดอกยางงามเลยยางงามยางงามดอกสะออนน้ำหอมบ่ค่ะเบิ่งดอกนี่ดอกตุ่มๆเลยค่ะปาดสิได้มาหาเพิ่นอีกตัวนี้สิได้มาหาเพิ่นพุ่นน่ะตุปูติปิอ้าวสิได้มาหาเพิ่นเด้อบัดทีนี้โหจังซี่แล้วเบิ่งเปียงดอกตุปูติปิของเขา เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่า ห่วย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  เดี๋ยวงวดหน้าสิได้มาหาเพิ่น นี่นี่นี่เห็นบอกพุ่นนะ โอ้ยดอกตุ่มๆเลยพุ่นนะ โอ้ยมัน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 ค่ะมันมัน เฮ็ด ตาดีได้ตาร้ายเสียนะนะ มันอยู่ได้เนี่ยบ่ต้องไปไกลเลยมาหาเพิ่นเนี่ยมาเก็บเห็ดนำ แมนแมนแมน มาเพิ่นเนี่ยก็มาเก็บเห็ดนำ ก็คือเพิ่นว่านั่นล่ะอีกสองอาทิตย์ฝนก็ตกเสมอเสมอ หอมได้เห็ดเหลืองนำนี่เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองนี่หอมเก่านะเพราะว่าหอมกิน กินทุกเห็ดว่าแต่มันกินได้นะ ม่วนหลาย <laughs> ถ้ามันได้สิกับม่วนอยู่ถ้ามันบ่ได้มันก็บ่ม่วนเนาะ แม่นบ่คะ ได้ก็ม่วนบ่ได้ก็บ่ม่วนต่อ ม่วนม่วนค่ะม่วนม่วน ก็ดี มากก็ได้ เห็ดปนเลยเอา อันนี้เฒ่าแล้ว นี่เห็ดเอียง เห็ดหยังบ่ แฟนเพิ่นนอนในรถเพิ่นนั่นนี่ เบิ่ง มันเหี่ยว นะนะ ฝนก็เริ่มตกแล้ว ฝนก็เริ่มตกแล้ว สอนน้ำเด้บัดทีนี้ปฏิ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายเห็นบ่นะ เห็ดผึ้งขาลาย นี่หอมกะสิมะ อันนี้ดอกยัง ตุ่มๆอยู่เลย เอาได้อยู่ อันนี้เอาบ่ได้มันมันใหญ่ละ อันนี้เอา เอาบ่ โอ้ยมันเฒ่าแล้ว ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าเฒ่าแล้วเบิ่งแปง เฒ่าแล้ว โดนๆหอมสิมาหาเพิ่นเทียนะ บ่ได้บ่ค่อยมาดูโดนๆจะมาเทีย อันนี้เห็ดไข่ โอ้ยคันหัวยุงกัดหัว มันเออแถวนี้ฝนบ่ค่อยตกเด้อเพิ่นบอกว่าฝนบ่ค่อยตกโดนๆจะตกเที่ยมื้อนี้ว่าหันลงปอกแป๊กปอกแป๊กก็ไปแล้วฝนเพิ่นบอกว่าฝนบ่ค่อยตก มันก็เลยแห้งนั่นนะ มันก็เลยแห้ง ถ้าฝนตกนี่พึบเลยว่าซั่น ฝนตกพึบเลย เป็นตอใหม่ ตอใหม่ มันได้เห็ด นี่ก็เห็ดเออยุงกัด ยุงเข้าตา อือๆนี่ดอกหนึ่ง มื้อนี้บ่มีเห็ดน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้งบ่มี นี่ดอกหนึ่ง เห็ดน้ำผึ้งบ่มี ฮะนะ ก็ สำนี้ก็ได้เครื่องคู่แล้วเครื่องคู่ ไอ้คู่สีชมพูเนี่ยคู่ใจนะคะ คู่คู่ใจนั่นนะไปไหนไปด้วยกัน ทั้งเก็บแดดทั้งเก็บเห็ดนะคู่ คู่ใบนี้ อันนี้เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังบ่เออเออเออยงยง พุ่นน่ะเห็ดจักเห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังหอมบ่กล้าเก็บหอมเก็บแต่ค่ะเห็ดที่มันกินได้ เห็ดกินบ่ได้บ่เก็บเลยค่ะ เห็ดเหลือง ป๊าดดอกนี่ดอกใหญ่ๆบ่ ดอกใหญ่หลายมันเก่าแกงบ่แซ่บเนาะ นี่ดอกหนึ่ง เอาได้บ่ดอกนี้ เออยังอ่อนๆอยู่เลยเห็ดผึ้ง แม่น เห็ดผึ้ง ได้เห็ดผึ้งหลายอยู่มัน คิดว่าได้พอแกงดอก ปาดเบิ่งดอกนี่หอมเห็นแต่ดอกใหญ่แล้วดอกน้อยหัวแต่เห็นนี่โอ้ยคันคันหัว ยุงยุงหลายหลายว่ะ พุ่นน่ะปืด ขาแม่สะอ่อนน้ำ พุ่นน่ะ ขาใหญ่ให้ อันนี้ดอกใหญ่บ่เอา แดดออก เออเออเออ อันนี้ดอกบาน ดอกบานสองอันเลยเห็นปะ ดอกตูม โอ้ย เขาป้าเขาให้เหรอปะที ป้าเขาป้าเหรอ เห็ด แซ่บๆเห็ดเรื่องนี้แกงแซ่บ เออโอ้ย ใบนิดทิ่ม บุมันอยู่ตั้งสี่ดอก ไอ้ยังก็ไอ้นี่แม่ทิ่มแม่ ใบโซนทิ่มมือเจ็บ เห็ดเหลืองแกงแซ่บๆด้วยค่ะ มีหมองเก็บเห็ดดีใจแล้ว พุ่นนะ เท่าแล้ว เบิ่งดอกนี่ กำลังต่อผาคุ้มหัว ลุงสิได้บ่ต้องกัดหัว หอมมันเห็ดเหลืองนะ เห็ดดอกนี่แล้วค่ะ สองดอกเลยพุ่นนะ ดอกหนึ่ง เอาดอกนี้ก่อนพุ่นน่ะขามันแหม สะอื่นสะอ่อนนี่ขาบักแง่หนึ่ง พุ่นน่ะ ปาด เออ ปาด ใหญ่ก็หำคน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ว่าไม่ได้หน่อยเลยเนี่ย พุ่นน่ะเออเออ สองขาเต็มเลยเอา ปาดดอกนี่บอกบานค่ะ พุ่นน่ะ ดอกใหญ่ใหญ่เทาะหนา ใหญ่กว่าหนาหอมอีก แห้งเก็บแห้งเห็ดนะบัดนี้ หอมบาสิเศร้าเก็บเลย นี่เก็บได้บ่ บ่ได้เท่าแล้ว เท่าแล้วนะ ย่างขามป้าไปตรวจจิตอ่ะ เท่าแล้วนี่ เบิ่งดอกนี่ดอกใหญ่ แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้ป้าติ่งเบิ่ง นี่ดอกนี่น่าจะได้นะ น่าจะได้ ดอกน้อยๆ ดอกนี้ดอกน้อยๆ ขวดหนึ่งพอดีเฮ็ดเผิงเบิ่งเปียง ตาดีบ่ ตาดีบ่พุ่นน่ะ งามเลยนี่เฮ็ดเผิงนี่ นะ มีอีกบ่ โอ้ย กูละตื่นหมา ไป ไปหาป้าติ่งซะ ป้าติ่ง
เออเป็นจังได
มาเบิ่งมาเบิ่ง
สิ่งกะหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ ยุ่งกะกัด เอาปะเอาแน่
ใหญ่
แม่นป้า
ใหญ่กว่าหามโคตรอยู่ <laughs> ได้หลายเด้
อุบาทแท้ขามันไหม
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
น้ำมา โอ้ยโอ้ย
<laughs> ปัด
โอ้ย โอ้กูมาใจหายจะได้เราเห็นขาน่ะเขาเอิ้นนะขาไม่ใหญ่ติ่งกันยังมาเบิ่งกันสิคือเขาว่าอีหลีแบบคุณนะ
พุ่นน่ะ เออ
ป้า
ใหญ่คักใหญ่แน่มาเห็นมันนี่
ด โอ้ ฮะ
เห็นอยู่หม้องหัน
เออ
พุ่นน่ะ
โอ้ยจ้ะ
ตอนแรก
อีกอีกอีกจักสองอาทิตย์นี่เฮงสิคักเนี่ย
อืม
แต่ช่วงนี้ซื่อๆดอกเนี่ยป้าติ่งยังบ่ทันเก็บเทีย
นะมาเก็บก่อนกัน
อืม เก็บไปโลดป้าติ่งน่ะเอาเพราะไว้ได้กิน
อยู่เยอะอยู่แถวพุ่นมันมีมันมีแต่เห็ดไอ้เฮาเห็ดน้ำหมากหลายหลายทั้งพุ่น
คือบ่เก็บมัน
เก็บอยู่
อืมเอาไว้ซุปเอาไว้นึ่งใส่ปลา
ไอ้ที่แดงๆนั่นไหม
อืมนั่นล่ะ
เออแซ่บ
เอาไปแยกเฮ็ด
อืม
อืม
เห็ด
ป๊าดกวนซ้อนสองขาดิเด้อหาซุปมึงเอ้ย
เออสองขานี่สุกพอเลย
อย่าฟ้าวเฮ็ดหยังเด้อเอาไปให้เขาเบิ่งสู ห้องตายไปบ้ายอันนั้นพุ่นนะ
ใหญ่คัก
อันนั้นไอ้ดอยมันกลับมาหรือยังล่ะ
อีเดี๋ยวมันเลิกงานแล้ว
เอ้ามันไป semester บ่แม่นติ
มันใน semester อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วโอ้กลับมาเฮ็ดงานแล้วว่าติ
อืม
โอ้
เจ้าเฮ็ดหยัง
เอาสิปอกใส่ถุงไว้แล้ว
โอเค
อันซุ่มสิสิแกงก็เอาไว้แกงส้ม
ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ